สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงงบการเงินในไตรมาส สาม ปี หกสาม ของหุ้น awc หรือว่าบริษัท แอสเสท เวิรด์ คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับสวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงงบการเงินในไตรมาส สาม ปี หกสาม ของหุ้น awc นะครับ สำหรับหุ้น awc เนี่ยก็เป็นหุ้นที่เข้ามาในตลาดหลักทรัพย์ไทยน่าจะครบปีแล้วนะครับ เข้าใจว่าเข้ามาเมื่อช่วงปลายปี หกสอง ที่ผ่านมานะ น่าจะเป็นเดือนตุลาคมนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็คือเดือนพฤศจิกายนแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับ ณ ตอนนี้ก็คือครบปีของหุ้น awc แล้วนั่นเองในส่วนของหุ้น awc นะครับ เข้าใจว่าน่าจะเป็นหุ้นที่หลายๆคนน่าจะให้ความสนใจนะครับ ด้วยความที่ขนาดของตัวบริษัทก็ใหญ่มากๆเลยนะครับ ก็คือเข้ามาในตลาดหลักทรัพย์ไทยเนี่ยก็เข้ามาอยู่ใน เซ็ต ห้าสิบ ทันทีเลยนะครับ อืม ก็ถือว่าเป็นหุ้นขนาดใหญ่ตัวหนึ่งนะ ที่หลายๆคนก็น่าจะให้ความสนใจนะครับ สำหรับธุรกิจของหุ้น awc ก็จะเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นพวกโรงแรมอะไรประมาณนี้ที่เราน่าจะรู้จักกันก็น่าจะเป็น เอเชียทีค นะครับ อันนี้ก็จะเป็นของ awc นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของรายละเอียดคร่าวๆนะ ส่วนเพื่อนๆท่านไหนอยากจะเข้าไปดูในรายละเอียดแบบเต็มๆเลยก็สามารถเข้าไปค้นหาได้ใน Google หรือว่าเข้าไปดูในเว็บไซต์ของตัวบริษัทได้นะครับ ส่วนในคลิปนี้นะครับก็จะมาพูดถึงในส่วนของงบการเงินในไตรมาส สาม ปี หกสาม นะครับ แล้วก็แนวโน้มราคานะครับในส่วนของกราฟเทคนิคของหุ้น awc นะครับอ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของงบการเงินของหุ้น awc นะครับ ซึ่งเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของผลประกอบการนะครับ เรามาดูในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินของหุ้น awc กันก่อนนะครับ ในปี หกสาม เทียบกับของปี หกสอง นะครับ โดยเรามาเริ่มดูที่สินทรัพย์รวมนะครับ ในปี หกสาม ก็มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบสองจุดห้าสาม ล้านบาท ปี หกสอง นะครับ ก็มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันสี่ร้อยเก้าสิบสามจุดสามหนึ่ง ล้านบาท คิดเป็นหนี้สินรวมนะครับ ในปี หกสาม ก็มีหนี้สินรวมอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันสามร้อยห้าจุดสองหก ล้านบาท ปี หกสอง นะครับ ก็มีหนี้สินรวมอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันหกร้อยแปดสิบหกจุดเก้าสอง ล้านบาท ส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ ในปี หกสาม ก็มีส่วนของผู้ถือหุ้นอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันหก ร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสองหก ล้านบาท ปี หกสอง นะครับ ก็มีส่วนของผู้ถือหุ้นอยู่ที่ เก้าหมื่นแปดร้อยหกจุดสามเก้า ล้านบาท เมื่อเรานำมาคิดเป็นค่า ดี อี นะครับ ในปี หกสาม ก็มีค่า ดี อี อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสาม เท่า ส่วนในปี หกสอง นะครับ ก็มีค่า ดี อี อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์ เท่า จากงบแสดงฐานะทางการเงินข้างต้นนี้นะครับ เราก็จะพบว่าในส่วนของสินทรัพย์รวมในปี หกสาม นะครับ ก็ลดลงมาจากของปี หกสอง ประมาณ เก้าจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็เกิดมาจากการที่ส่วนของผู้ถือหุ้นในปี หกสาม นะครับ ก็ลดลงมาจากของปี หกสอง ประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่หนี้สินรวมของตัวบริษัทนะครับ ก็เพิ่มขึ้นมา สิบสี่จุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเราไปดูในส่วนของหนี้สินนะครับ เราก็จะพบว่าหนี้สินที่เพิ่มขึ้นมา ก็เพิ่มขึ้นมาจากหนี้สินไม่หมุนเวียน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งถ้าเราย่อยเข้าไปดูในส่วนของหนี้สินไม่หมุนเวียนนะ เราก็จะพบว่าหนี้สินที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็จะเกิดจากเงินกู้ยืมระยะยาวที่เพิ่มขึ้นนะครับ ประมาณ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี หกสอง นะครับ ในช่วงเวลาเดียวกัน ทีนี้นะครับ ในส่วนของผู้ถือหุ้นที่ลดลงนะครับ ถ้าเราเข้าไปดูในรายละเอียดเนี่ย มันก็จะมีในส่วนที่เขายังไม่ได้มีการระบุลงไปนะครับ เข้าใจว่าเขาน่าจะมีการระบุหลังจากที่งบการเงินในไตรมาส สี่ ปี หกสาม ออกมาก่อนนะครับ เขาถึงจะมีการระบุรายละเอียดตรงนี้ลงไปนะ แต่ว่าในส่วนที่น่าสนใจนะครับ ก็คือในช่วงไตรมาส สาม ปี หกสาม นี้นะครับ กำไรสะสมของตัวบริษัทก็ไม่มีนะครับ แล้วก็ติดลบด้วยนะซึ่งตามที่ผมเข้าไปดูในรายละเอียดนะครับ ก็พบว่าน่าจะมีการนำกำไรสะสมนะครับ ไปจ่ายเป็นปันผล แล้วก็ถ้าเรามาดูในส่วนของงบการเงินนะครับ งบผลประกอบการในไตรมาส สาม แล้วก็ในช่วงไตรมาส สอง ที่ผ่านมานะครับ ไม่เขาไม่ไม่มั่นใจว่าไตรมาสหนึ่งด้วยหรือเปล่านะครับ ตัวบริษัทก็ขาดทุนด้วย เพราะฉะนั้นนะครับ มันก็เลยทำให้กำไรสะสมตรงนี้ไม่มีนั่นเองนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ ถ้าเรามาดูในส่วนของค่า ดี อี ในปัจจุบันของเขาเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสาม เท่านะครับ ก็ถือว่าค่า ดี อี ก็ไม่ได้สูงนะครับ ยังไม่เกินหนึ่งเลยนะ ถึงแม้ว่าหนี้สินของตัวบริษัทอาจจะมีการเพิ่มขึ้นมาก็ตามนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ หนี้สินของตัวบริษัทก็ยังไม่ได้เกินเท่านึงของตัวบริษัทเลย เพราะฉะนั้นนะครับ ส่วนตัวผมเองก็เลยยังมองว่างบแสดงฐานะทางการเงินของหุ้น AWC นั้นก็น่าจะยังโอเคอยู่นะครับ ซึ่งถ้าเป็นบริษัทอื่นเนี่ยผมอาจจะไม่โอเคก็ได้ อาจจะมองว่ายังมีความเสี่ยงอยู่นะครับ อย่างไรก็ดีเราก็ต้องให้เครดิตกับตัวบริษัทด้วยนะครับ เพราะว่าสินทรัพย์ของเขาเนี่ยก็ดูมีมูลค่านะครับ หลายๆอย่างของเขาเนี่ยยังอยู่มีความน่าสนใจอยู่นะ แล้วก็ประกอบกับวิกฤตที่ผ่านมานะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะส่งผลโดยตรงกับหุ้น AWC นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการล็อกดาวน์ประเทศนะครับ ก็เลยทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยไม่ได้เดินทางมาที่ประเทศไทยนะครับ ทำให้รายได้ตรงนี้เขาหายไปอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็เลยมีผลทำให้เขาต้องมีการไปยืมเงินไปอะไรต่างๆนานาเนาะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับงบแสดงฐานะทางการเงินของหุ้น AWC ทีนี้เรามาดูในส่วนของงบผลประกอบการในรายไตรมาสกันบ้างนะครับ โดยเรามาเริ่มดูที่รายได้รวมนะครับ ในไตรมาส สาม ปี หกสาม ก็มีรายได้รวมอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้าจุดแปดห้า ล้านบาท ไตรมาส สอง นะครับ ก็มีรายได้รวมอยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท ส่วนในไตรมาส สาม ปี หกสอง นะครับ ก็มีรายได้รวมอยู่ที่ สามพันสองร้อยสามสิบเจ็ดจุดศูนย์หนึ่ง ล้านบาท ซึ่งเมื่อคิดเป็นกำไรสุทธินะครับ ในไตรมาส สาม ปี หกสาม หุ้น awc ก็ขาดทุนนะครับ ซึ่งก็ขาดทุนอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบจุดสี่สาม ล้านบาท ไตรมาส สอง ปี หกสาม ก็ขาดทุนด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งก็ขาดทุนอยู่ที่ แปดร้อยสิบเก้าจุดแปดสี่ ล้านบาท ในขณะที่ไตรมาส สาม ปี หกสอง หุ้น awc ก็มีกำไรนะครับ ซึ่งก็มีกำไรอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดสองเก้า ล้านบาท เมื่อคิดเป็นกำไรต่อหุ้นนะครับ ในไตรมาส สาม ปี หกสาม ก็ขาดทุนต่อหุ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเก้า บาทต่อหุ้นนะครับ หรือว่าประมาณเกือบ สอง สตางค์นั่นเอง ในขณะที่ไตรมาส สอง ปี หกสาม นะครับ ก็ขาดทุนต่อหุ้นอยู่ที่ สาม สตางค์ต่อหุ้น ส่วนในไตรมาส สาม ปี หกสอง นะครับ ก็มีกำไรต่อหุ้นอยู่ที่ แปด สตางค์ต่อหุ้น ซึ่งถ้าเราย่อยลงไปดูในส่วนของรายได้ที่ลดลงนะครับ ก็จะลดลงมาจากรายได้จากโรงแรมนะครับ ซึ่ง คิว on Q ก็ลดลงมาประมาณ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในขณะที่ Year on Year นะครับ รายได้ที่เกิดจากโรงแรมก็ลดลงมาประมาณ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับรายได้ที่เกิดจากโรงแรมเนี่ยของไตรมาส สาม ปี หกสาม นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ดจุดสองศูนย์ ล้านบาท ของไตรมาส สอง ปี หกสาม นะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท ส่วนของไตรมาส สาม ปี หกสอง นะครับ อยู่ที่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อยสี่จุดสี่หนึ่ง ล้านบาท ต่อมานะครับ เรามาดูในส่วนของงบผลประกอบการในราย เก้า เดือนกันบ้างนะครับ โดยเรามาดูที่รายได้รวมนะครับ ในปี หกสาม ก็มีรายได้รวมอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดจุดแปดศูนย์ ล้านบาท ปี หกสอง นะครับ ก็มีรายได้รวมอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบสามจุดเจ็ดเก้า ล้านบาท เมื่อคิดเป็นกำไรสุทธินะครับ ในปี หกสาม หุ้น awc ก็ขาดทุนนะครับ ซึ่งก็ขาดทุนอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเก้าจุดศูนย์หก ล้านบาท ส่วนในปี หกสอง นะครับ หุ้น awc ก็มีกำไรนะครับ ซึ่งก็มีกำไรอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดหกหนึ่ง ล้านบาท เมื่อเรานำมาคิดเป็นกำไรต่อหุ้นนะครับ ในปี หกสาม ก็ขาดทุนต่อหุ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สาม บาทต่อหุ้นนะครับ หรือประมาณ สี่ สี่ สตางค์กว่าๆนะครับ ส่วนในปี หกสอง เนี่ยก็มีกำไรต่อหุ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดสองสอง บาทต่อหุ้นนะครับ หรือประมาณ สอง สตางค์กว่าๆต่อหุ้นนั่นเอง ปัจจุบันนะครับค่า พี อี ของหุ้น awc ก็ยังคำนวณไม่ได้นะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการอัปเดตงบการเงินในไตรมาส สาม ปี หกสาม เข้าไป ก็ยังคำนวณไม่ได้นะ เพราะว่างบการเงินในช่วงไตรมาส สี่ ปี หกสอง นะครับเขามีกำไรอยู่ที่ประมาณ สอง สตางค์ต่อหุ้นเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อมาหักลบกับผลขาดทุนที่เกิดขึ้นในช่วง สาม ไตรมาสที่ผ่านมานี้นะครับ หุ้น awc ก็ยังขาดทุนอยู่นะ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ค่า พี อี ก็ไม่สามารถที่จะคำนวณได้นะครับ ในขณะที่ค่า พี บี วี ในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สี่ เท่านะครับ ก็ถือว่าค่า พี บี วี ก็ไม่ได้สูงมากนะครับ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะลดลงไปได้มากกว่านี้หรือเปล่านะ อันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับ สำหรับอัตราการจ่ายปันผลในปัจจุบันนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ อ่ะ ราคาหุ้นในปัจจุบันนะครับ อยู่ที่ สามบาทสี่สิบ สตางค์ต่อหุ้น ต่อมานะครับ เรามาดูในส่วนของมุมมองในกราฟเทคนิคของหุ้น awc กันบ้างนะครับ ซึ่งแนวโน้มราคาในปัจจุบันเนี่ยก็ยังเป็นแนวโน้มของการเป็นขาลงอยู่นะ เพียงแต่ว่าราคาในปัจจุบันนะครับ ก็มีการ rebound กลับขึ้นมา ซึ่งถ้าเราดูจากเส้น อาร์ เอส ไอ นะครับ เราก็จะพบว่าเส้น อาร์ เอส ไอ ก็อยู่ในระดับกลางๆ ผมเลยมองว่าราคามีโอกาสที่จะขึ้นไปชนตรงแนวต้านสำคัญนะครับ ตรงบริเวณเส้น เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วัน หรือว่าราคาแถวๆประมาณ สามบาทเจ็ดสิบ สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ตรงนั้นสำหรับส่วนตัวของผมนะครับ มองว่าราคามีโอกาสที่จะทะลุตรง สามบาทเจ็ดสิบ สตางค์ต่อหุ้นขึ้นไปได้นะครับ แต่ผมคิดว่าราคาน่าจะไม่สามารถยืนเหนือตรง สามบาทเจ็ดสิบ สตางค์ต่อหุ้นได้ อาจจะเป็นการทะลุขึ้นไปแล้วก็ย่อลงมาแล้วก็กลับตัวลงมาเลย หรือว่าอาจจะขึ้นไปสัมผัสตรง สามบาทเจ็ดสิบ สตางค์ต่อหุ้นแล้วก็กลับตัวลงมาเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ด้วยความที่แนวโน้มราคาของหุ้น awc ในกราฟเทคนิคนะครับ ก็ยังเป็นแนวโน้มของการเป็นขาลงที่ค่อนข้างชัดเจนอยู่นะครับ ยังไม่มีทีท่าว่าจะเป็นการกลับตัวขึ้นเลย เพราะฉะนั้นนะครับ ผมก็เลยคิดว่าราคาน่าจะไปชนตรงแนวต้านสำคัญ แล้วก็น่าจะมีการกลับตัวลงมา แล้วก็ในส่วนของพื้นฐานของหุ้น awc ด้วยนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าผลประกอบการของหุ้น awc ก็ยังขาดทุนอยู่นะครับ ซึ่งอันนี้อาจจะต้องรอในส่วนของสภาพเศรษฐกิจภายในประเทศไทยของเราเนี่ยสามารถฟื้นตัวขึ้นมาได้ก่อนนะครับ แล้วก็มีการเปิดประเทศ แล้วก็ให้นักท่องเที่ยวที่เป็นต่างประเทศเนี่ยเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยให้ได้แบบสมบูรณ์ก่อนนะครับ ซึ่งตรงนั้นเราอาจจะเห็นความชัดเจนของหุ้น awc นะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นนะครับ ใครที่อยากจะเข้ามาลงทุนในหุ้น awc แบบถือยาวเลยนะ ก็อาจจะต้องหาข้อมูลอื่นๆมาเพิ่มเติมเพื่อตัดสินใจนะครับ ซึ่งถ้าเราดูจากกำไรของเขา ถ้าเกิดว่าเขามีกำไรเนี่ย กำไรของเขาจะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงแปด สตางค์ต่อหุ้นนะครับ สำหรับผมนะครับ ยังถือว่ากำไรต่อหุ้นก็ค่อนข้างน้อยอยู่นะครับ สมมติว่าถ้าเราเอาราคาหุ้นณปัจจุบันเนี่ยก็คือ สามบาทสี่สิบ สตางค์ต่อหุ้น มาตั้งหารกับกำไรต่อหุ้นนะครับ ก็คือ ห้า สตางค์หรือว่า แปด สตางค์เนี่ยเราก็จะพบว่าค่า พี อี เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสองถึงหกสิบสี่ เท่านะครับ ซึ่งก็ยังถือว่าค่า พี อี ก็จะสูงอยู่นะ เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับผมเองก็เลยคิดว่าดูไปก่อนดีกว่านะครับ ให้ราคาหุ้นมันลงมาหาพื้นฐานที่มันควรจะมีก่อน หรือว่าให้ตัวบริษัทนั้นสามารถสร้างกำไรที่เพิ่มขึ้นมาก่อนนะครับ ค่อยตัดสินใจอีกทีหนึ่ง อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหุ้น awc นะครับ ในส่วนของงบการเงินในไตรมาส สาม ปี หกสาม นะครับ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่มีคำถามหรือว่ามีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับ ก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ